สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านประตูน้ำและย่านราชประสงค์นะครับ ส่วนสาเหตุที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าตอนนี้ครับเว็บไซต์ Travelness ก็จัดอันดับ 20 เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกในปี 2023 และกรุงเทพมหานครครับก็ติดอันดับ1มาอีกแล้วนะ และจากทั้งหมดนะครับใน 20 อันดับแรกก็มีจากประเทศไทยติดมาถึง 3 แห่งเลยครับ คลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวในย่านนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากน้อยขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนเพชรบุรีด้านหน้าก็คือศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall ซึ่งวันนี้ผมก็จะเดินตั้งแต่บริเวณด้านบนเลยนะครับ ลงมาถึงบริเวณแยกราชประสงค์ เก็บบรรยากาศในบริเวณนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะครับ รวมไปถึงด้านในของศูนย์การค้า ด้านขวามือของผมก็คือศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall ซึ่งตอนนี้นะครับบริเวณสะพานลอยทางด้านหน้าก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆครับ เวลาที่ผมมาถ่ายก็ประมาณ 16 นาฬิกาวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ทางด้านล่างในจุดนี้ก็จะมีร้านอาหารมาตั้งอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ และแต่ละร้านก็มีอาหารที่หน้าตาน่าทานมากเลย มีกลิ่นหอมมากเลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ด้านในของ Platinum Fashion Mall นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะครับ ในบริเวณด้านใน เอาซะที่นี่ดูแคบไปเลยนะสำหรับ Platinum Fashion Mall แห่งนี้ก็เป็นห้างค้าส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีร้านค้ามากกว่า 2,000 ล้าน ซึ่งที่นี่ก็มีสินค้ามากมายครับ ทั้งรองเท้า เสื้อผ้ากระเป๋า และเครื่องประดับอื่นๆ และก็ยังมีสกายวอล์คข้ามคลองแสนแสบไปที่ด้านหน้าของเซ็นทรัลเวิลด์ข้ามไปที่ในส่วนของบิ๊กซีราชดำริก็ได้ครับ เรียกได้ว่าศูนย์การค้าในย่านนี้ก็จะเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะครับ บนถนนเพชรบุรีทางด้านหน้าก็มีรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยครับ และหลายคันก็กำลังทยอยเข้ามาภายในตัวศูนย์การค้า โดยในอนาคตพื้นที่ฝั่งตรงข้ามกันก็จะมีโครงการมิยุทธเกิดขึ้นมา ชื่อว่า The Platinum Square ซึ่งถ้าอนาคตนะครับมีการก่อสร้างขึ้นมาเสร็จเมื่อไหร่ผมว่าภูมิทัศน์ในย่านนี้ก็จะดูคลึกครื้นมากกว่านี้อีกนะ ทางด้านนี้ก็คือคลองแสนแสบครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือสวนปทุมวนานุรักษ์ ส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ สำหรับ 20 เมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Travelness ซึ่งก็จะจัดอันดับโดยพิจารณาจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าพักค้างคืน และใช้จ่ายในประเทศนั้นๆ สิ่งที่ทำให้กรุงเทพมีเสน่ห์น่าสนใจต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ได้แก่การเดินทางด้วยรถจักรยานสามล้อหรือตุ๊กๆนะครับ ความหลากหลายของห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ในเมือง และพื้นที่ที่ทันสมัยสำหรับคนรุ่นใหม่ สำหรับคนที่หลงใหลในวัฒนธรรม วัดอรุณก็เป็นสถานที่ที่ต้องมาเยือน อีกทั้งตลาดนัดของเมืองที่เต็มไปด้วยร้านอาหาร และรถเข็นที่มีอาหารขายอร่อยอย่างมากมาย เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถนั่งเรือในตลาดน้ำ พอตกเย็นก็สามารถเพลิดเพลินไปกับที่เที่ยวอย่างเยาวราชและสุขุมวิทที่มีชีวิตชีวาในยามค่ำคืนได้ครับสำหรับ 20 อันดับเมืองที่มีนักเดินทางมาเยือนมากที่สุดในโลกในปี 2023 ผมเองก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับที่ 20 ไล่ขึ้นมานะครับ อันดับที่ 20 ได้แก่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 8.23 ล้านคนครับ อันดับที่ 19 นะครับ บาหลีจากประเทศอินโดนีเซีย มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 8.26 ล้านคนครับ อันดับที่ 18 นะครับ มายอร์กาจากประเทศสเปน มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 8.96 ล้านคนครับ อันดับที่ 17 บาร์เซโลนาจากประเทศสเปน มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 9.09 ล้านคนครับ อันดับที่ 16 มิลานจากประเทศอิตาลี มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 9.10 ล้านคนครับ อันดับที่ 15 จากประเทศไทยนะครับ พัทยา มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 9.44 ล้านคนครับ อันดับที่ 14 จากประเทศไทยเช่นกันนะครับ ภูเก็ต มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 9.89 ล้านคนครับ อันดับที่ 13 เมกะจากประเทศซาอุดีอาระเบีย มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 10 ล้านคนครับ อันดับที่ 12 โอซาก้าจากประเทศญี่ปุ่น มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 10.14 ล้านคนครับ อันดับที่ 11 โซลจากประเทศเกาหลีใต้ มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 11.25 ล้านคนครับ อันดับที่ 10 อันตันยาจากประเทศตุรกีมีผู้มาเยือนอยู่ที่ 12.41 ล้านคนครับ อันดับที่ 9 โตเกียวจากประเทศญี่ปุ่น มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 12.93 ล้านคนครับ อันดับที่ 8 อิสตันบูลจากประเทศตุรกีมีผู้มาเยือนอยู่ที่ 13.40 ล้านคนครับ อันดับที่ 7 นิวยอร์กซิตี้จากสหรัฐอเมริกา มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 13.60 ล้านคนครับ อันดับที่ 6 กัวลาลัมเปอร์จากประเทศมาเลเซีย มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 13.79 ล้านคนครับ อันดับที่ 5 นะครับ สิงคโปร์ มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 14.67 ล้านคนครับ อันดับที่ 4 นะครับ ดูไบจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 15.93 ล้านคนครับ อันดับที่ 3 นะครับ จากลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 19.09 ล้านคนครับ อันดับที่ 2 นะครับ ปารีสจากประเทศฝรั่งเศส มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 19.10 ล้านคนครับ และอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือกรุงเทพมหานครของประเทศไทยนั่นเองครับ มีผู้มาเยือนอยู่ที่ 22.78 ล้านคนครับ ซึ่งก็มีติดอันดับมาถึง 3 แห่งเลยนะครับ ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต รวมไปถึงพัทยา และก็มีเมืองจากทางทวีปเอเชียนี่ติดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ใน 20 อันดับแรก จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ Travelness ครับสำหรับเราเองก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อความสวยงามของประเทศเราครับ และหน้าจุดนี้ก็คือบริเวณของแยกราชประสงค์นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมไปอัปเดตที่ไหน หรือเห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้ายังไง อยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าก็จะทยอยทยอยลงกันไปนะ บริเวณถนนทางด้านล่างนะครับ ตั้งแต่แยกราชประสงค์เป็นต้นไป ตามถนนเพลินจิตนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงนู่นเลยครับ ใต้ทางพิเศษเฉลิมมหานคร จุดนี้ก็จะอยู่ระหว่างการปรับปรุงทางเท้านะครับ ผมมีภาพประกอบมาให้ชมครับ อันนี้คือภาพที่ผมถ่ายมาไว้นะ ซึ่งก็จะอยู่ระหว่างการปรับปรุงทางเท้า เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมกันอย่างแน่นอนในส่วนของทางเท้าในย่านนี้ครับท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ